ไปมัดจำไว้นะครับในออนไลน์นะครับรถก็ไม่ได้เงินจองก็ไม่ได้คืนโทรไปก็ไม่รับ วันนี้มาเจอเฮียนะครับนั่งเครื่องบินมาจากจังหวัดตรังมาเอง ไม่ยอมบอกนะครับว่านั่งเครื่องมาแล้วก็จ่ายค่าเครื่องเองนะครับ พี่เขาเจอเฮียไลฟ์นะครับเลยไปรับที่สนามบิน ตอนนี้มาถึงที่อรัญประเทศพี่เขาไม่เคยมา พี่สวัสดีครับ
ครับเลย ครับ
ตั้งใจตื่นเช้ามาส่งพี่เลยนะ
อ๋อ อ๋ออยู่บ้านนับน้องคุยไปที่ร้านที่ไหนมัน
อ๋อ อ๋อครับพี่
ครับครับ
แล้วพี่ไปจองรถที่ไหนมาเห็นน้องว่า
อ๋อ
ก่อนหน้ามาหาผมไปจองที่ไหนมา
จองของอะไรของทำทำทำที่ทำที่
เอาเอาเงี้ย โอเคคือจองที่อื่นมา
ใช่แล้วโทรโทรเขาเขาไม่รับ
แล้ว ฮะ
เซลล์เขาไม่รับโทรสามครั้งสี่ครั้ง
จองรถไว้โทรไม่รับ
จอง
แล้วเงินจองได้คืนยัง
ยังยังเขา เขาเขาน่าจะไม่คืนได้แล้วแล้วก็ถามว่าทำไมบอกว่าเออ
ทำไมจองแล้วเขาไม่รับสาย
อ่า
แล้วติดต่อไม่ได้แล้วพี่ไม่รู้ว่าร้านเขาอยู่ไหน
ก็อยู่กรุงเทพนะอยู่ไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหน แล้ว
ของทำทำที่
แล้วทำไมไม่บอกน้องนั่งเครื่องมาผมจองตั๋วเครื่องบินให้ ทำไมจองตัวเองล่ะ
อ๋อ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
ดูดิ
พอดีไปจะตั้งใจเอามาลูกด้วยเลยเลยลูกก็ลูกพอดีลูกก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วเมื่อวานโอนเงินให้ผมก่อนพี่ไม่กลัวเหรอ
อ๋อไม่ไม่กลัวไม่กลัวหรอก
<laughs> จ่ายเงินค่ารถก่อนบทตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็
เออ นั่นแหละที่แต่ว่าโอนโอนไอ้เต็นก่อน
เออทำไมพี่ไม่กลัว
ผมคุณก็ อืม
ก็เพิ่งโดนมาแล้วไม่กลัวเหรอ
ใช่นั่นแหละเลยก็มาดูดีกว่า
อ๋อ
<laughs> อยากมาอยากมาเที่ยวด้วย
อ๋อได้แล้วเมื่อคืนหลับสบายไหมพี่
<laughs> ก็ก็สบายสบาย
แล้วเมื่อเช้าทานข้าวยัง
ทานและถ่ายดี
อ๋อน้องมีของฝากให้พี่ด้วยนะ
โอเคครับครับ
ฝากฝากฝากผ้าห่มกลับไปนอนอากาศเริ่มเย็นแล้ว
ครับครับผมมากครับครับครับ
นะครับแล้วก็ขนมให้ให้กินกลางทางเปาเปา
อืม
เดี๋ยวมีน้องผมไปส่งเนี่ยเดี๋ยวเปาดูแลพี่เขาระหว่างทางนะครับ
เอาน้องก็ไป
แต่เดี๋ยวคนนี้ไปส่งแล้วเดี๋ยวเขาเติมน้ำมันให้พี่จนถึงหน้าบ้านเลย
โอเคครับ
แล้วระหว่างทางเลี้ยงข้าวด้วย
ครับเข้าใจโอเคโอเค
ได้ได้เดี๋ยวนี้ไว้ในรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้เดี๋ยวผมเก็บในรถให้